ฟ้ารักบอกว่าอะไรนะ พอเจอแล้วเจอฟ้ารักแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ฟ้ารักบอกว่าเมื่อเช้า เมื่อเมื่อเช้าวันนี้ ฟ้าฟ้าก็ลง ลงค่ะคลิป อ๋อลงคลิปใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวพอลงแล้วเดี๋ยวยายเล็กจะไปดูให้เนาะ เดี๋ยวจะไปคอมเมนต์คอมเมนต์กันบ่อยๆเนาะจะได้เห็นกันนะฝารักเนาะเมื่อเช้า เออ ฟ้าก็ เอาลงลงค่ะคลิปยายเล็กอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันเนาะ มอง อุ๊ยได้อะไรทานเนี่ยน่าอร่อยเนาะ เห็นแล้วจ้ะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาบ้านหลักไปคอมเมนต์เนาะมันจะได้เห็นกันบ่อยๆจะได้เห็นกันบ่อยๆเนาะฟ้ารักเนาะ ขอบคุณนะ คะ เดี๋ยวยายเล็กจะไปชมไปคอมเมนต์ให้นะคะ เพราะว่า เครื่อง เอฟ ซี นี้มันคอมเมนต์กันไม่ได้เลยไหมเครื่อง เอฟ ซี เนี้ย กดถูกใจได้อย่างเดียวคอมเมนต์ใครไม่ได้เลยอะไหมมีแต่ถ้าถ้ามีแล้วก็เอ่อต้องกดซ้อนไปเนาะ นั่นแหละมันคอมเมนต์กันไม่ได้ถ้าในไลฟ์สดอะคอมเมนต์กันได้นะถ้าในไลฟ์สดอะแต่ถ้าในในคลิปช็อตอะคอมเมนต์กันไม่ได้อืมก็แปลกเหมือนกันนะเนาะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะนะคะ ทุกคนทานข้าวกันนะคะเที่ยงแล้วเนาะทานข้าวกันเด้อ คุณคุณคุณปิยะมาก็หายเลยเนาะหายต่อมเลยไม่ทราบว่าลงไลฟ์แล้วหรือยังตอนเนี้ย คุณปิยะ คิดถึงใครบางคนก็ไม่ยอมมาหาเนาะ อ๋อคุณปิยะลงแล้ว มีเธอเสมอ อยู่เคียงใจ รับรู้รับฟังที่เป็นไป ในใจ มันหายสั่งดึงไว้ ทั้งที่ใจ เห็นคนมามากพอ เกินใจทันทาน ยามที่เธอเดินลับตาไป ใจก็ หายตามไป สิ่งมาเยือนคล้ายเป็นเพื่อนเก่า เข้ามาแทนโดยไม่ได้เชื้อเชิญ คือความเหงา ที่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจ เกินทัดทาน ขอให้ทุกท่านมีความสุขให้มากๆนะคะ ดีวันนี้วันพระขอให้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันจ้า แต่เมื่อวานเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้ยายเล็กก็ไม่ได้ใส่บาตรหรอกนะ เอ่อมีอยู่ มีอยู่สิบสามมีอยู่สิบห้าอันค่ะยายเล็กอ๋อเหรอคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ยายเล็กไปไปดูไปดูแล้วนะแต่ว่าคอมเมนต์กันไม่ได้เนาะ เอ่อเรื่องเครื่อง เอฟ ซี น่ะยายเล็กว่าจะจะเอาไปให้เขาดูเนาะว่ามันเป็นอะไรมันคอมเมนต์ไม่ได้เนาะ เอ่อตอนนี้ได้สี่สิบเอ็ดนาทีนะคะอยู่ที่หกล้านดวงตานะคะอยู่ที่จิตเลิฟนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ เออแต่ถ้าถ้าเราไปคอมเมนต์กันอยู่ใต้คลิปใต้คลิปช็อตบ่อยๆอะเนาะเออใต้คลิปช็อตอะ ถ้ายายเล็กไปยายเล็กก็จะดูประมาณสองสามรอบแล้วยายเล็กก็จะคอมเมนต์เนาะ แล้วมันจะขึ้นดีนะถ้าถ้าส่งแต่สติกเกอร์ รู้สึกว่า เอ ไอ จะไม่ค่อยส่งเราเนาะเราต้องคอมเมนต์แล้วก็ส่งสติ๊กส่งทั้งสติกเกอร์ทั้งอะไรด้วยเนาะอืมประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะ